สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับยานยนต์และเครื่องบินที่น่าสนใจจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถซูเปอร์คาร์รถถังหรือแม้แต่เครื่องบินทางทหารที่มีชื่อเสียงที่สุด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินล่องหนในตำนานที่หลายคนต้องเคยได้ยินชื่อ นั่นก็คือ F-117 Nighthawk เครื่องบินขับไล่โจมตีที่มีดีไซน์แปลกตา และเคยเป็นความลับสุดยอดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา F-117 Nighthawk เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการทำภารกิจโจมตีในเวลากลางคืน และสามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ จุดเด่นที่สุดของมันคือเทคโนโลยีสตีลหรือการพรางตัวทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากรูปทรงของมันจึงถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมและแผงเรียบๆเพื่อสะท้อนสัญญาณเรดาร์ออกไปทิศทางอื่นแทนที่จะสะท้อนกลับมาหาเครื่องบิน ดีไซน์นี้ทำให้ F-117 ดูไม่เหมือนเครื่องบินทั่วไปเลยครับ ถ้าใครเห็นเป็นครั้งแรกอาจจะคิดว่าเหมือนยานอวกาศ หรือวัตถุบินลึกลับด้วยซ้ำตัวเครื่องถูกสร้างขึ้นจากวัสดุพิเศษที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้บางส่วน และใช้สีดำด้านทั้งลำเพื่อพรางตัวในความมืด จึงได้ชื่อว่า Nighthawk หรือเหยี่ยวยามค่ำคืน F-117 เริ่มเข้าประจำการจริงในปีค.ศ. ศาลา 1983 และถูกเก็บเป็นความลับอยู่นานมาก จนกระทั่งปี 1988 สหรัฐอเมริกาถึงจะออกมายอมรับอย่างเป็นทางการว่าเครื่องบินรุ่นนี้มีอยู่จริง ภารกิจแรกๆที่ทำให้โลกตกตะลึงคือในสงครามอ่าวเปอร์เซีย ปี 1991 ที่ F-117 สามารถบินเข้าไปโจมตีเป้าหมายสำคัญในอิรักได้อย่างแม่นยำ โดยแทบไม่ถูกเรดาร์ตรวจจับเลย เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404 จำนวน 2 เครื่องสามารถทำความเร็วได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ไกลราว 1,720 กิโลเมตร ถึงแม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินเร็วที่สุด แต่จุดเด่นอยู่ที่ความสามารถในการล่องหนและความแม่นยำในการโจมตี อาวุธหลักที่ใช้คือระเบิดนำวิถีเลเซอร์ เช่น GBU-27 หรือ GBU-10 ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูงมาก เมื่อพูดถึงราคา F-117 Nighthawk แต่ละลำมีมูลค่าสูงมากครับ โดยราคาต่อเครื่องในยุคที่สร้างอยู่ที่ประมาณ 42 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าคิดตามค่าเงินปัจจุบันก็อาจสูงกว่า 120 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 4,300 ล้านบาทไทย ซึ่งเป็นราคาที่สะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยีสุดล้ำและค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเครื่องบินล่องหนที่ยุคนั้นยังไม่มีใครเทียบได้ สหรัฐอเมริกาสร้าง F-117 ทั้งหมด 59 ลำ และได้ปลดประจำการไปเมื่อปี 2008 เนื่องจากมีการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ อย่าง F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ที่มีความสามารถหลากหลายกว่า และยังคงมีเทคโนโลยีสตีลเหนือกว่า แต่แม้จะปลดประจำการแล้วบางลำยังถูกเก็บรักษาและนำออกมาบินทดสอบเป็นครั้งคราวทำให้แฟนแฟนการบินหลายคนยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นภาพล่าสุดของ Nighthawk นอกจากนี้ F-117 ยังถือเป็นเครื่องบินที่สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับกองทัพอากาศสหรัฐ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าทางวิศวกรรมและการออกแบบ บางครั้งมันถูกเรียกว่า เครื่องบินที่ไม่มีใครคิดว่าจะบินได้ เพราะรูปร่างมันดูไม่สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์แบบปกติ แต่ด้วยระบบควบคุมการบินที่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยอย่างเต็มรูปแบบทำให้มันสามารถบินได้อย่างมีเสถียรภาพ หากมองย้อนกลับไป F-117 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินโจมตีธรรมดา แต่มันคือก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีล่องหนในยุคใหม่ และเป็นแรงบันดาลใจให้การออกแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อๆมา ถ้าไม่มี Nighthawk เราอาจไม่ได้เห็น F-22 หรือ F-35 ในปัจจุบันก็ได้ สำหรับใครที่สงสัยว่าในปัจจุบันสามารถซื้อ F-117 ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีทางทหารที่ห้ามขายสู่ตลาดพลเรือน เครื่องบินที่เหลืออยู่ยังคงถูกควบคุมและเก็บไว้โดยกองทัพอากาศสหรัฐทั้งหมด และนี่ก็คือเรื่องราวของ F-117 Nighthawk เครื่องบินล่องหนในตำนานที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความลับสุดยอดและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารโลก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องราวที่เราเล่าในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.